สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการตั้งค่าแอปพลิเคชัน Xiaomi สำหรับอุปกรณ์ Xiaomi Wi-Fi Amplifier Pro นะครับ ตัวนี้เป็น Xiaomi Wi-Fi ขยายสัญญาณ Wi-Fi ที่มีราคาประหยัดเพียง 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับ เราสามารถนำ Xiaomi Wi-Fi Amplifier Pro นี้ไปขยายสัญญาณ Wi-Fi ต้นทาง อย่างเช่นสัญญาณอ่อน 1 ขีดหรือ 2 ขีดนะครับ แนะนำขอให้เป็นอย่างน้อย 2 ขีดนะครับ เราก็จะขยายสัญญาณก็คือนำตัว Xiaomi Wi-Fi Amplifier Pro นี้ไปวางไว้ตำแหน่งที่สัญญาณประมาณ 2 ขีด แล้วก็ทำการขยายสัญญาณหรือ repeater ให้มีความแรงของสัญญาณเต็มที่ 4 ขีดนะครับ สามารถทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ รองรับ IEEE 802.11 โหมด A B G และ N ได้นะครับ ในการรับส่งข้อมูลสูงถึง 300 เมกะบิต per sec นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรานำอุปกรณ์ Xiaomi Wi-Fi Amplifier เสียบปลั๊กไฟบ้านให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่โทรศัพท์มือถือไปที่ Play Store เปิด Play Store ขึ้นมา ในช่องค้นหาด้านบนพิมพ์ MI Mi จะพบ Mi Home นะครับ ตัวที่เป็นรูปสีเขียวนะครับ Mi Home เลือกลงไป แล้วเลือกที่ติดตั้งนะครับ โทรศัพท์มือถือก็จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Xiaomi หรือ Mi Home นะครับ มาติดตั้งในโทรศัพท์มือถือของเรา ความจุอยู่ที่ 70.47 เมกะไบต์นะครับ เราก็รอให้ดาวน์โหลดจนเสร็จ สังเกตที่มุมขวาด้านบนนะครับ จะมีสัญลักษณ์ 4G บวก ก็คือสัญลักษณ์ของ Wi-Fi ของซิมโทรศัพท์มือถือในการเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบ 4G ในการโหลดแอปนี้ควรจะใช้สัญญาณจากโทรศัพท์มือถือที่มีความแรง หรือจะเป็นสัญญาณ Wi-Fi ในพื้นที่บ้านหรือสำนักงานที่เราทำการเชื่อมต่อที่มีความแรงนะครับ เนื่องจากใช้ในความแรงและเร็วในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวเราก็รอให้ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นที่ 100% นะครับเมื่อดาวน์โหลดครบ 100% แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนกำลังติดตั้ง เมื่อติดตั้งสำเร็จแล้วก็จะพบ ตามนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม Home ปุ่มวงกลมที่ตรงกลางด้านล่าง เลื่อนไปหน้าจอที่มีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Xiaomi หรือ Mi Home เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา เป็นข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับ แล้วก็อ่านทำความเข้าใจทางกฎหมายให้เรียบร้อย เสร็จแล้วให้เลือกที่มุมขวาด้านล่างนะครับ ยอมรับและดำเนินการต่อ เลือกที่มุมขวาด้านล่างไปที่ยอมรับ เลือกประเทศและภูมิภาค แนะนำไปที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งถูกเลือกไว้แล้ว เราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร ให้เรามาที่ด้านล่างสุดไปที่บันทึก เป็นการกำหนดสิทธิ์ของโทรศัพท์นะครับ ให้เราติ๊กถูกในช่องเลือกทั้งหมด แล้วก็ติ๊กถูกในช่องตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เลือกที่ถัดไปด้านล่าง อนุญาตให้ Mi Home เข้าถึงตำแหน่งอุปกรณ์นะครับ ให้เลือกไปที่ขณะใช้แอป ในส่วนของรายการโปรดนะครับ ก็จะโชว์ลงชื่อเข้าใช้ให้เราเลือกลงชื่อเข้าใช้ครับ ถ้าสมาชิกยังไม่เคยใช้แอปพลิเคชัน Mi Home ตัวนี้ให้ไปที่สร้างบัญชีจะอยู่ที่ใต้ปุ่มลงชื่อเข้าใช้ที่ด้านซ้ายมือนะครับ เลือกที่สร้างบัญชี เป็นการลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ ป้อนที่อยู่อีเมลในช่องอีเมล แล้วก็กรอกข้อมูลอีเมลนะครับ เมื่อกรอกแล้วให้ติ๊กเครื่องหมายถูกในช่อง ข้อตกลง ในการยอมรับกติกานะครับ แล้วก็ปุ่มถัดไปก็จะปรากฏเข้มขึ้นที่เป็นสีฟ้านะครับ จากตัวอย่าง แอดมินได้ทำการ สมัครไว้แล้วนะครับ ขอไม่สมัครซ้ำนะครับ กดลูกศร ย้อนกลับ ก็ไปกรอกที่อีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ หรือเลขบัญชีมี่นะครับ ที่ด้านบนในช่อง แล้วก็รหัสผ่านในที่นี้ก็คือรหัสผ่านในการลงทะเบียนสร้างบัญชีในครั้งแรกนะครับ ไม่เกี่ยวกับรหัสผ่านอีเมลที่เราใช้นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกรหัสผ่านที่ทำการสมัครกับ มี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติ๊กถูกในช่อง ด้านล่างนะครับ I read นะครับ อ่านกติกาข้อตกลงเรียบร้อยแล้วให้คลิกเลือกที่ลงชื่อเข้าใช้ จากตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นการติดตั้ง อุปกรณ์ Mi Amplifier ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะทำการลบทิ้งโดยการกดค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ลบ อุปกรณ์ออก แล้วก็ไปตกลง จะทำการตั้งค่าใหม่เพื่อที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกัน ไปที่มุมขวาด้านบนนะครับ เครื่องหมายบวก ตรงนี้จะเป็นการสแกนแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ เพิ่มอุปกรณ์ก็เป็นการค้นหาอุปกรณ์อัตโนมัตินะครับ โดยใช้สัญญาณ Wi-Fi ของโทรศัพท์มือถือเชื่อมต่อไปยังกับอุปกรณ์ Xiaomi นะครับ สแกนก็คือเป็นการสแกน QR code ตัวที่ตัวอุปกรณ์หรือที่กล่องที่เราซื้อสินค้ามา ดังนั้นให้เราไปตอนนี้เป็นที่มุมขวาด้านบนจะเป็น 4G บวก ก็คือเป็นการเชื่อมต่อสัญญาณ 4G อยู่นะครับ ให้เราทำการตั้งค่า ไปที่ฟันเฟือง แล้วก็ ไปเปิด Wi-Fi นะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อ Xiaomi ตอนนี้เป็น Connect เชื่อมต่อแล้วนะครับ สังเกตที่ Xiaomi REP ด้านท้ายสุดของสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้จะเป็น MI ก็คือสัญลักษณ์ของ Xiaomi นั่นเองนะครับ เพราะว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตเนื่องจากว่าเป็นการเชื่อมต่อ ระหว่างโทรศัพท์มือถือผ่าน Wi-Fi กับอุปกรณ์ Xiaomi สังเกตที่มุมขวาด้านบนนะครับ สัญลักษณ์ของ Wi-Fi เต็ม 4 ขีด แสดงว่าเป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่แอปพลิเคชัน Mi Home ไปที่เครื่องหมายบวก ไปที่เพิ่มอุปกรณ์ ไปที่ My Wi-Fi Range Extender Pro ตรงนี้เป็นการเลือกเราเตอร์นะครับ หรือสัญญาณ Wi-Fi ต้นทาง ให้เราเลือกไปที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์อื่นๆ ก็จะทำการค้นหาสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ที่เราจะทำการเชื่อมต่อ หรือ repeater นั่นเอง ตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เราจะพบว่า เสาที่เราต้องการคืออีสานเวนดิ้งนะครับ หรือเราจะค้นหาไปที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์อื่น แล้วไปดู สังเกตว่าการเชื่อมต่อเราเตอร์ก็คือการเชื่อมต่อโทรศัพท์ปัจจุบันจะถูกเลือกไปที่อีสานเวนดิ้งนะครับ มีสัญญาณ 2 ขีดนะครับ เราต้องการขยายสัญญาณให้เต็ม 4 ขีดเลยนะครับ เราก็เลือกเสาที่เราต้องการ ขยายสัญญาณ ตอนนี้ถูกเลือกแล้วก็คือเสาสัญญาณที่ชื่อว่าอีสานเวนดิ้งนะครับ ไปที่ด้านล่างสุด ไปที่ถัดไป ตอนนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเข้ากับอุปกรณ์ Xiaomi Wi-Fi Amplify นะครับ กำลังค้นหาอุปกรณ์ ตอนนี้ โทรศัพท์มือถือที่มุมขวาด้านบนอาจจะไปจับสัญญาณที่เป็นอีสานเวนดิ้งของเสาอยู่นะครับ ให้เราเปลี่ยนไปยังอุปกรณ์ที่เป็น Xiaomi นะครับ ตอนนี้เขาบังคับให้ไปที่ Xiaomi Repeater นะครับ ให้เราเลือก Xiaomi นะครับ แล้วก็ไปที่แอปใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ ตอนนี้เชื่อมต่อสำเร็จแล้ว โอนย้ายข้อมูลไปยังอุปกรณ์ กำลังค้นหาอยู่ครับ ตอนนี้ส่งข้อมูลไปยังอุปกรณ์สำเร็จแล้วนะครับ อุปกรณ์กำลังเชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi ต้นทาง ตอนนี้เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกห้อง มีห้องต่างๆที่เขาแนะนำนะครับ ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องนอนใหญ่ ห้องครัว ห้องอาหาร ห้องต่างๆนะครับ ตอนนี้จากตัวอย่างเราจะเลือกที่ห้องทำงาน มาที่ด้านล่างสุดไปที่ถัดไป ชื่ออุปกรณ์ถ้าเราต้องการตั้งชื่อใหม่ก็สามารถ ตรงนี้ กำหนดได้นะครับ ลบแล้วก็ตั้งค่าใหม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ขอเป็นค่า default เหมือนเดิมนะครับ แล้วมาที่ด้านล่างสุดไปที่ถัดไป แล้วก็มาที่เริ่มกันเลยด้านล่างนะครับ ก็รอโหลดไปที่ 100% ครับ การใช้งาน Xiaomi Wi-Fi Amplifier Pro รุ่นนี้นะครับ ถ้าให้มีเสถียรภาพที่ดีในการขยายสัญญาณได้แรง ให้เรานำไปติดตั้งไปยังตำแหน่งที่จะขยายสัญญาณอย่างน้อย 1 หรือ 2 ขีดจากตัวอย่างนะครับ เหมือนตัวอย่างเลยยิ่งดีนะครับ เมื่อทำการขยายสัญญาณหรือ repeater สมบูรณ์แล้วสัญญาณ Wi-Fi ก็จะถูกจับเต็ม 4 ขีดนะครับ ก็คือ สามารถทำงานเหมือนเรานั่งอยู่กับ ต้นทางได้เลย เหมือนกับนั่งอยู่ที่เสาส่งนะครับ ดังนั้นแล้ว ถ้าไปยังจุดที่เป็น0หรือ 1 ขีดที่เป็นสัญญาณต้นทางก็อาจจะทำให้หลุดนะครับ เสถียรภาพในการ รับส่งข้อมูลก็จะด้อยลงนะครับ ดังนั้นแล้วอย่างน้อยไปวางที่ตำแหน่งอย่างน้อย 2 ขีดเป็นอย่างน้อยนะครับ ของเสาต้นทาง เหมือนตัวอย่างก็เป็นการขยายสัญญาณที่ 2 ขีดนะครับ ตอนนี้ก็รอโหลดไปจนกว่าจะครบ 100% ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวรอจนกว่าจะครบ 100% ครับ คุณสมบัติพิเศษของอุปกรณ์ Xiaomi Wi-Fi Amplifier Pro รุ่นนี้นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อไปยังเราเตอร์หรือ Wireless หรือสัญญาณ Wi-Fi ต้นทางได้นะครับ เสาสัญญาณจะเป็นเสาแบบเสาคู่นะครับ ก็คือมี 2 เสา เพื่อทำให้ขยายสัญญาณได้ดีขึ้น อัตรารับส่งข้อมูลสูงถึง 300 เมกะบิต per sec นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ยอมรับและดำเนินการต่อ ก็สังเกตที่ Wi-Fi Setting นะครับ เขาจะตั้งชื่อเป็นเสาใหม่ที่ชื่อว่าอีสาน Vending Plus นะครับ ก็คือให้มีการตั้งชื่อใหม่ให้มีความแตกต่างจากชื่อเดิม แต่ว่า Password หรือรหัสผ่านก็จะเป็นรหัสเดียวกัน เรามาดูที่ในส่วนด้านบนนะครับ Wi-Fi Roaming นะครับ เป็นการ Create สร้าง Network ที่ชื่อเดิมให้ตรงกับชื่อเดิม ชื่อเดิมเสาส่งก็คืออีสาน Vending นะครับ ถ้าจากตัวอย่างจะเป็นการเปิดใช้งานชื่อเดิมนะครับ จะไม่ใช้ชื่อใหม่นะครับ ที่แอปแนะนำจะใช้ชื่อเดิมก็คือในที่นี้ก็คืออีสาน Vending นะครับ กดลูกศรย้อนกลับไปครับ สังเกต Xiaomi Wi-Fi ก็พร้อมใช้งานแล้ว ลองกดเข้าไปใหม่อีกครั้งนะครับ จะพบว่า Xiaomi อุปกรณ์ Signal Source สัญญาณเป็นเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ ก็พร้อมใช้งานโดยภายใต้ชื่อเดิม เราซ่อนโดยการกดปุ่มโฮมที่โทรศัพท์มือถือไปที่ฟันเฟืองตั้งค่าไปที่ Wi-Fi แล้วเราไปปิดเสา Wi-Fi อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองเปิดอีกใหม่นะครับ ให้โทรศัพท์ค้นหาสัญญาณ Wi-Fi จะพบว่า จับสัญญาณที่อีสานเวนดิ้งสังเกตสัญลักษณ์รูปมี่นะครับ MI ที่ต่อท้ายด้วยเสาส่ง จะเป็นการเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ Xiaomi เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับ สังเกตสัญญาณระดับสัญญาณของ Wi-Fi นะครับที่เชื่อมต่อจากเดิม 2 ขีดถูกขยายเป็น 4 ขีดเต็มแล้ว สังเกตที่มุมขวาด้านบนนะครับ ก็เป็นเต็ม 4 ขีดเช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก ในการ setting ตั้งค่าอุปกรณ์ Xiaomi Wi-Fi Amplifier Pro นะครับ ขยายสัญญาณให้มีความแรง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ตัวเล็กราคาประหยัดนะครับ สามารถ ขยายสัญญาณได้หลายจุดนะครับ ราคาไม่ถึง 300 นะครับ สามารถ มีประโยชน์แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ